ถึงแม้ว่ากระดูกของเราจะเป็นอวัยวะที่แข็งมาก ไม่เพียงอุบัติเหตุเท่านั้นที่จะทำให้กระดูกหักนะคะ แต่ความแข็งแรงของกระดูกก็ถูกทำลายลงได้ด้วยพฤติกรรมของเราเองนี่แหละค่ะ การดูแลกระดูกไม่ได้เป็นเรื่องของคนสูงอายุเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่วัยหนุ่มสาวเลย การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมหรือปัจจัยที่ทำลายกระดูก สามารถช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนในอนาคต ตอนนี้ลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำลายกระดูกของเรา เริ่มต้นจากการสูบบุหรี่ มีผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้านทีเดียว รวมถึงกระดูกด้วย การสูบบุหรี่ทำให้ร่างกายของเราดูดแคลเซียมได้ไม่ดี ซึ่งแคลเซียมเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการสร้างและบำรุงกระดูก นอกจากนี้การสูบบุหรี่ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนทำให้กระดูกเปราะบางและเสี่ยงต่อการแตกหักได้ง่ายค่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากส่งผลต่อการดูดซึมแคลเซียมของร่างกายและลดประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์กระดูกทำให้กระดูกอ่อนแอในท้ายที่สุด นอกจากนี้ผู้ที่มึนเมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังเสี่ยงต่อการล้มและการเกิดอุบัติเหตุจนนำไปสู่กระดูกหักได้นั่นเองค่ะ การบริโภคคาเฟอีนมากเกินไป คาเฟอีนในปริมาณมากนั้นมีผลต่อการลดการดูดซึมแคลเซียม การดื่มกาแฟ ชา หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในปริมาณที่สูงก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระดูกของเราอ่อนแอลงได้ แนะนำให้ลดการบริโภคคาเฟอีนหรือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ขาดการเคลื่อนไหว การนั่งหรือการนอนเป็นเวลานานๆ โดยไม่มีการออกกำลังกาย สามารถทำให้กระดูกสูญเสียความแข็งแรง การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการสร้างมวลกระดูก โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่มีการรับน้ำหนัก เช่น การเดิน การวิ่ง หรือการยกน้ำหนัก เราจึงควรออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษากระดูกให้แข็งแรงค่ะ ไม่ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ วิตามินดีถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมได้ดี การได้รับแสงแดดเพียงพอช่วยทำให้ร่างกายผลิตวิตามินดีตามธรรมชาติ การหลีกเลี่ยงแสงแดดหรือไม่รับแสงแดดในช่วงเช้าอย่างเพียงพอ อาจทำให้ร่างกายของเราขาดวิตามินดี และส่งผลทำให้กระดูกอ่อนแอลงค่ะ นอกจากจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำลายกระดูกแล้ว เรายังควรหาวิธีการดูแลกระดูกให้แข็งแรง ซึ่งวิธีการง่ายๆ คือการกินอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูกดังนี้ค่ะ ปลาที่มีกรดไขมันจำเป็น แหล่งวิตามินดีที่มีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะปลาที่หาซื้อได้ง่าย เช่น ปลาทู ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาแซลมอน เป็นต้น และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ กรดไขมันจำเป็นอย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 ก็ยังมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูก และป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกอีกด้วยค่ะ ส้มก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีแคลเซียมสูงนะคะสำหรับส้มขนาดกลางจะมีปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 48-65 มิลลิกรัม นอกจากส้มแล้วผลไม้ตระกูลส้มอย่างมะนาว เลมอนรวมถึงส้มโอ ก็มีแคลเซียมเช่นกันค่ะ